เนี่ยนะเหมือนคนที่มีกำลังสติสมาธิปัญญากล้านะ อย่างกลางอย่างอ่อนนะเหมือนที่กล่าวมาในข้างต้น นะแต่ถ้าคนที่มีกำลังสติปัญญามีกำลังดีแล้วเนี่ยเมื่อได้สดับปุ๊บเกิดศรัทธา นะเหมือนเราพอรู้พอเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้ามี ศรัทธาในการประกอบความเพียรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการประกอบความเพียรเนี่ย เหมือนพระพุทธเจ้า รอเราอยู่ เหมือนพระองค์ทรงเรียกเรากลับบ้าน เหมือนท่านเรียกเรากลับบ้าน เหมือนเรารู้ว่าท่านนั่งรอเราอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วเดินตามท่านไปเนี่ยท่านเดินไปทางนี้แหละ ก็เดินตามอยู่มันมีศรัทธาว่า เหมือนแค่เอื้อมอ่ะเหมือนแค่เอื้อมอ่ะเหมือนใกล้ๆนิดเดียวในความรู้สึกนั้นน่ะคนที่มีศรัทธาจะรู้สึกเหมือนท่านอยู่ไม่ไกล เหมือนท่านอยู่กับเราอย่างเงี้ยนะ แม้กราบลงพื้นปฐพีเนี่ยที่พวกเราเคยได้ยินไหม ที่ว่าเอานิ้วแหย่ลงไปเขี่ยวขึ้น ในพื้นปฐพีในพื้นดิน ดินติดขึ้นมา บนปลายเล็บนั่นก็ถือว่าเป็นสรีระของเราตถาคต อยู่จุดไหนก็ตาม ทุกที่ พอใจมันอยู่อย่างนั้นอ่ะมันเหมือนอยู่ใกล้เนี่ยศรัทธาจะมีความเชื่อมีความลงใจว่าเราเดินตามพระองค์อยู่ เหมือนพระองค์ทรงรอเรา กลับบ้านอยู่ อย่างเงี้ย มี